หลักการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองไว้ใช้เอง ขั้นตอนการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองไว้ใช้เอง 1. การลดความชื้น 2. การทำความสะอาดและการคัดแยกเมล็ดพันธุ์ 3. การตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ 4. การเตรียมภาชนะบรรจุเมล็ดพันธุ์ 5. การบรรจุเมล็ดพันธุ์ และ 6. สถานที่เก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ 1. การลดความชื้นเมล็ดพันธุ์ ก่อนนำเมล็ดพันธุ์มาเก็บรักษา ควรลดความชื้นให้อยู่ระหว่าง 8-10% เพื่อป้องกันการเข้าทำลายของเชื้อราและแมลงศัตรู และเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ โดยการตากด้วยแสงแดด ภาพที่ 1 ระยะเวลาการตากขึ้นอยู่กับความชื้นเริ่มต้น ดังตารางที่ 1 ตารางที่ 1 ความชื้นเริ่มต้นของเมล็ดพันธุ์ และระยะเวลาการลดความชื้นด้วยแสงแดด ความชื้นเริ่มต้นของเมล็ดพันธุ์ 13-15% อุณหภูมิเฉลี่ย 35 องศาเซลเซียส ตากลดความชื้น 1 วัน ความชื้นเริ่มต้นของเมล็ดพันธุ์มากกว่า 13-15% อุณหภูมิเฉลี่ย 35 องศาเซลเซียส ตากลดความชื้น 2 วันขึ้นไป ตารางที่ 2 ผลของความชื้นที่มีผลต่อคุณภาพเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลือง ระดับความชื้นเมล็ดพันธุ์มากกว่า 12-14% ผลต่อคุณภาพเมล็ดพันธุ์ คือเชื้อราเข้าทำลายได้ง่าย ผลต่อคุณภาพเมล็ดพันธุ์ คือเชื้อราเข้าทำลายได้ง่าย ระดับความชื้นเมล็ดพันธุ์มากกว่า 18-20% ผลต่อคุณภาพเมล็ดพันธุ์ทำให้อัตราการหายใจของเมล็ดสูง ทำให้เมล็ดเน่า และระดับความชื้นเมล็ดพันธุ์มากกว่า 45-60% ผลต่อคุณภาพเมล็ดพันธุ์ คือเมล็ดจะงอกเป็นต้นกล้า 2. การทำความสะอาดและการคัดแยกเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่จะนำมาเก็บรักษา ควรทำความสะอาดและคัดแยกเมล็ดเสียออกก่อน เพื่อไม่ให้มีสิ่งเจือปน ซึ่งเป็นแหล่งสะสมศัตรูในโรงเก็บ ทำให้แพร่กระจายสู่เมล็ดพันธุ์ได้ ภาพแสดงการทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ด้วยมือ การคัดแยกเมล็ดเสีย ภาพเมล็ดเสียซึ่งมีลักษณะเมล็ดเขียว เมล็ดม่วง เมล็ดเหี่ยวย่น และภาพเมล็ดดี 3. การตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ ก่อนนำเมล็ดพันธุ์ไปเก็บรักษา ควรตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ก่อน โดยการทดสอบความงอกอย่างง่าย ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่เก็บรักษาควรมีความงอกไม่ต่ำกว่า 75% ก่อนนำเมล็ดพันธุ์ไปเพาะปลูก ให้ทดสอบความงอกด้วยวิธีการทดสอบความงอกอย่างง่ายอีกครั้งหนึ่ง หากเมล็ดพันธุ์มีเปอร์เซ็นต์ความงอกต่ำกว่า 65% ไม่ควรนำมาใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ ภาพการทดสอบความงอกอย่างง่ายด้วยการเพาะทราย 4. การเตรียมภาชนะบรรจุเมล็ดพันธุ์ ภาชนะที่ใช้บรรจุเมล็ดพันธุ์ต้องเป็นภาชนะที่ปิดสนิท สามารถป้องกันแสงและความชื้น เช่น ถังแบบมีฝาล็อก ถังน้ำพลาสติก ปี๊บขนมปัง เป็นต้น ในกรณีที่ภาชนะมีลักษณะใส ต้องปิดด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือวัสดุอื่น ๆ เพื่อป้องกันไม่ให้แสงแดดส่องผ่านได้ และยังคงคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองให้มีความงอกสูงสุด ทำความสะอาดภาชนะ และต้องเช็ดให้แห้งก่อนนำไปบรรจุเมล็ดพันธุ์ เพื่อไม่ให้เมล็ดดูดความชื้นเข้าไป และไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อรา ภาพการบรรจุภาชนะโปร่งแสงด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ 5. การบรรจุเมล็ดพันธุ์ นำเมล็ดพันธุ์ที่เตรียมไว้ใส่ลงในภาชนะ แล้วใช้ขี้ผึ้งทาเป็นยาแนวรอบๆฝา หรือใช้ฝาล็อกป้องกันความชื้นเข้าออก ถ้าไม่มีอาจใช้เทปกาวแปะบริเวณรอยต่อต่างๆ เพื่อป้องกันการเข้าออกของอากาศ และควรติดฉลากบอกชนิดพืช ชื่อพันธุ์ เปอร์เซ็นต์ความงอก ก่อนการเก็บรักษา และระบุวันที่บรรจุ ภาพการบรรจุเมล็ดพันธุ์ลงในภาชนะ และตัวอย่างการเขียนฉลากติดภาชนะบรรจุเมล็ดพันธุ์ เช่น ชื่อพืชถั่วเหลือง พันธุ์เชียงใหม่ 60 ความงอก 80% วันที่เก็บรักษา 1 กันยายน 62 6. สถานที่เก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ หลังจากบรรจุเมล็ดพันธุ์ลงในภาชนะแล้ว ให้นำไปเก็บรักษาในที่ร่ม อากาศถ่ายเทสะดวก ห่างจากสารเคมี และสัตว์พาหะนำโรค ข้อควรระวัง 1. ภาชนะบรรจุต้องปิดสนิท ป้องกันแสงและความชื้นได้จริง 2. เมล็ดพันธุ์ที่นำมาเก็บรักษา ต้องมีความชื้นไม่มากกว่าที่กำหนดไว้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลก หมายเลขโทรศัพท์ 055313111 กองวิจัยพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืช กรมวิชาการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ 029407129